เสี่ยท็อตว่าไง เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก ล็อกเป้าคว้าตัว คาโอรุ มิโตมะ เสริมเกมรุก อาร์เซนอลตกเป็นข่าวลือคว้าตัว คาโอรุ มิโตมะ ปีกตัวจี๊ดทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตัน เพื่อเสริมเกมรุกให้แข็งแกร่ง โดยเมื่อวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดโดดเด่น ยิง 5 ประตู 1 แอสซิสต์จาก 7 เกมหลังสุด คาโอรุ มิโตมะ ปีกตัวจี๊ดทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตัน ก็เนื้อหอมสุดๆ ตกเป็นข่าวลือกับอาร์เซนอลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 โดยคาโอรุ มิโตมะ ย้ายจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ซบไบรตัน ด้วยค่าตัวรวมโบนัส 2.7 ล้านปอนด์ แต่เมื่อซีซั่นก่อนหน้านี้ คาโอรุ มิโตมะ ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับยูเนียนแชงกันลัว ทีมในลีกประเทศเบลเยียม ก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอด ยิงไป 7 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 20 เกม ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวชื่อดัง เปิดเผยว่าไอ้ปืนใหญ่ต้องการคว้าตัวดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่น รายนี้เพื่อเสริมรุกที่อาจจะยังมีจุดอ่อนให้แข็งแกร่งขึ้น เรื่องนี้อาจไม่เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะสัญญาฉบับปัจจุบันของคาโอรุ มิโตมะกับไบรตันมีอยู่ยาวถึงปี 2025 โดยโรเบโต เดแชบี กุนซือของทีม คงไม่ปล่อยดาวเตะรายนี้ไปง่ายๆแน่นอน หรือถ้าจะปล่อยค่าตัวคงสูงเอาการ